สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะ ศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นี่
เดี๋ยวเราจะเปิดศึกกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมกับ 2 ทีมต้องบอกว่าทีมหนึ่งนั้นเนี่ย
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าแซ่บซ่ากากันสาวสวย
นี่
สุดแสบทีเดียว ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่ออ่อนโยนใจดี
ครับ นี่
เราจะให้พบกับทีมแรกก่อนนะคะ ทีมสาวๆของเรารับรองว่าถ้าหนุ่มๆเห็นแล้วเนี่ย ลืมสาวหวานไปเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ถึงจะร้ายแค่ไหนก็ยังน่ารัก พบกับทีมแรกเลยค่ะใหญ่ตัวร้าย
เราเซ็กซี่เธอเหมือนกับไฟ เราผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟ เงินแรงที่ใจ จะรู้ว่าเธอนั้นแรงสักแค่ไหนแต่
ต้องบอกก่อนเขาเป็นสาวสวยแซ่บซ่ากากันสวัสดีสาวๆค่ะ สวัสดีสาวๆค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ทีมแรกค่ะอาจารย์ลิง
ใยตัวร้าย
ใช่แล้ว
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถึงร้ายก็รัก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะร้ายอย่างนี้เนี่ยนะฮะเจอทีมผมเข้าไปนะครับผมจะกล้าร้ายใส่หรือเปล่า
เอามา
พบกับเขาเลยครับนายแสนดี
สวัสดีค่ะหนุ่มๆสวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
สวัสดีครับเป็นไง
อันนี้จากบทบาทที่รับใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นคนดีกัน
อันนี้เนี่ยร้ายจริงเหรอจริงๆแล้วร้ายไหมร้าย
ของหนูแหวนไม่ร้ายหรอกเป็นแซบมากกว่า
ฟังดูดีนะคะพี่แหม่มใช่แซ่บเฉยๆ
แหวนนะแซบ
แซ่บนะ
แต่ของโบวี่ก็แบบเขาจะร้ายลึกร้ายลึกงี้ วันนี้มาประชันดวงกันเอาอย่างนี้หนุ่มๆคุยกันไปเล่นเกมกันไปดูดวงกันไปประจำที่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะดูร้ายๆแต่ก็ดูน่ารักอยู่ดีอะ
เห็นไหมเจ๊บอกแล้วว่าถ้าเกิดหนุ่มๆเจอสาวๆของเจ๊วันนี้นะก็ลืมสาวหวานไปเลยแซ่บซ่ากากันเอามาเรามาเปิดศึกกันดีกว่า
เปิดศึกกันเลยดีกว่าจะได้รู้
ถูกค่ะเปิดศึกข้อที่
เปิดศึกข้อที่
1
1ราศีใดในช่วงต้นปีนี้วีนแตกสุดๆ
ที่หมอก้องดีกว่าดูหมอก้องเสร็จแล้วดูสิ
โอ้ยาก ครับ
หมอก้องมีเหตุผลตอบพึบพับเลยหมอก้อง
มีเหตุผลแล้วครับ
<laughs> หมอก้องตอบว่าราศีกัน
น้องโบ
น้องโบ
เมื่อกี้หลังเวทีก็วีนผมแล้ว
ครับ
จริงเหรอ
ก็คุยกันหมดเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นด้วยกันจะไปเมืองนี้เมืองนี้ทำไมไม่ไปเมืองนี้ทำไมมันมีอะไรเมืองนี้มันมีอะไร
ยังไงฮะ เมืองนั้นมันมีเขาจะไปเมืองไหนฮะ
จะไปนาโกย่า
จะไปนาโกย่าคุณบอกว่าไปไหนฮะ
ครับไปทำงานด้วยกันทำไมไม่ไปโตเกียว
โตเกียวสนุกสนานกว่า
ไม่เกี่ยวกันก็เลยเอาแค่ใกล้ๆตัว
อ๋อเหรอ
เอาใกล้ๆตัวก่อนครับ
ก่อนเนาะเห็นอารมณ์เมื่อกี้เจอกันนิดหน่อยก็เลยเหวี่ยงใส่กันซะละสเตฟานี่ค่ะสเตฟา
ใช่
ค่ะ
นี่ตอบว่าราศี เมถุนค่ะพี่อ้วนค่ะ
พี่อ้วน
ค่ะก็คือการเดาของหนูนี่เองอะ
ของหนูเป็นคนอารมณ์ยังไงตัวหนูเองอะ
ไม่รู้สิค่ะเงียบๆแล้วกัน
อ้าวจริงเหรอ จริงเหรอ
ค่ะ
ใจร้อนป่ะ
ก็
เหรอ
บางทีค่ะบาง
บางครั้ง
แต่ไม่
ครั้งใช่
บางครั้ง
ค่อยเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นทุกครั้งค่ะ
แต่คุณพี่หนูแบบนี้เป็นทั้งวันเลยนะครับ
ลมพัด ไปพี่แก๊ปครับพี่แก๊ปตอบว่าราศีตุล
ครับ
ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ไม่อะ
ก็ไม่รู้จะตอบใครก็จะตอบตัวเอง
เป็นผู้ชายที่แสนดีจริงๆขนาดตอบยังไม่ตอบคนอื่นเลยพี่ลิงทำไมแก๊ปเป็นคนยังไงถึงตอบตัวเอง
ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ผมก็คิดว่าช่วงต้นปีมันเป็นช่วงที่อาจจะต้องเหมือนเรากำลัง เหมือนปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะมีเรื่องที่มันไม่
ปรับตัว
เราเป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอ
ค่อยเข้าที่เข้าทาง ไม่ค่อยนะครับแต่ก็มีบ้างไม่ค่อยขี้โมโหครับ
ขี้โมโหไหม
ดีเนาะ
ส่วนใหญ่เราจะโมโหหรือหงุดหงิดเรื่องอะไร
คือผมจะพยายามทำตัวให้นิ่งๆมากกว่าครับ
ไม่ค่อยจะหงุดหงิดกับมัน
ไม่ค่อยจะเป็นอย่าไปให้วุ่นวาย
เป็นคนดีมากเลยอ่ะ
เลยลึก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 
ไม่ดีแล้ว
สร้าง
ลึกซึ้งลึกซึ้งมาคนนี้ดีกว่าพี่อ้วนของเรา
ครับ
คุณอ้วนรังควาน
ดีกว่า ลังสิตพี่อ้วนตอบว่าราศี
ธนู
ธนูอเล็กซ์ทำไมเป็นอเล็กซ์
อเล็ก
ครับที่ตอบอเล็กเนี่ยเพราะว่า
อืม
มีเพื่อนราศีนี้ครับ
จ้ะ
แล้วกำลังคิดว่าในต้นปีเนี่ยเขาจะต้องมีอารมณ์วีนเหวี่ยงแน่ๆครับ
ครับ เหรอ
มาแหวนแหวนค่ะแหวนแหวนตอบว่าราศี มีนค่ะโบวี
โบวี่นะฮะ
เอาคนใกล้ตัวแล้วกัน
ทำไมโบวี่อ่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็ทั้งโบวี่แล้วก็เพื่อนหวันเองด้วยคือน้องเขาก็งานเยอะด้วยหลายๆอย่างแล้วแบบว่าสไตล์ผู้หญิงก็จะอุ้ยอยากเที่ยวอยากแบบช้อปปิ้งนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดความแบบว่า
วีนเวียงซะ
ว้าวุ่นใจเล็กน้อยแล้วก็อาจจะแบบมีอุ้ยทำงานเหนื่อยบ้างอุ้ยอยากไปเที่ยวจังเลยก็จะแบบมีความหงุดหงิดบ้างนิดนึง
น้องโบค่ะน้องโบตอบว่าราศี
ราศี
ธนูอเล็กค่ะ
แน่
นี่
ก็เป็นเพื่อนเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่า
เอา
เกิดราศีนี้
อ๋อ
ก็ เป็นคนที่ค่อนข้างเหวี่ยงตลอดเวลาอยู่แล้ว
เหรอ
ก็คิดว่าแบบว่าต้นปีก็ยังน่าจะเหวี่ยงอยู่
อันนั้นเขาเป็นเพราะราศีหรือเขาเป็นเพราะว่านิสัยของเขาฮะ
เพราะที่ตัวเขา
เหวี่ยงทั้งวันเลยเหรอ
อาจจะ ก็เป็นคนอารมณ์แบบไม่ค่อยจะ happy กับชีวิตมาก
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ว่าอาเล็กแต่ว่าเอาเพื่อนเป็นหลักอันนี้เอาเพื่อนเป็นหลักอาเล็กตอบว่าราศี
เพื่อนเป็นหลัก
กัน
อ้าว
พี่โบ
พี่โบ
ครับ
มาเลย
ครับก็คือพี่โบเขากำลังจะเล่นละครและรับบทร้ายครับก็เลยคิดว่าอาจจะมีการวีนการอะไรแบบอินหรืออะไรอย่างนี้ครับ
เป็นไปได้นะนักแสดงเวลารับบทอะไรมันถ่ายนานเรื่องหนึ่งถ่ายกี่เดือน
ก็แล้วแต่ครับ4 5 6 เดือนแล้วแต่
4 5 6 เดือนนี้ไปก็ติดกลับบ้านไปนะ
เหมือนว่าคุณเล่นกับนางเอกแล้วคุณติดว่ารักเขาไปตลอด โอ้มือไม้อ่อนโอ้โหมือไม้อ่อนว่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเหรอครับ
การแสดงครับ
อ๋อแยกออกนะครับ
แค่ hurt หลังจาก6 เดือน hurt นิดหน่อย hurt นิดหน่อยเท่านั้นเองอ่ะนี่เป็นเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องโบวี่บ้าง
โบวี่
ตอบว่าราศี
แหวนนะฮะ
ฉันตอบเธอเธอตอบฉันอะไรอย่างงี้ป่ะยังไงยังไง
ก็ คือพี่แหวนอาจจะหงุดหงิดเพราะว่าไม่ได้ไปเกาหลีค่ะ
โอ้โหตอบโดนมากน้อง
เพราะว่าแบบอากาศก็ที่นู่นก็กำลังหนาวๆแล้วก็อยากจะไปอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไปก็อาจจะหงุดหงิดได้ค่ะ
วีนซะเลยวีนซะเลยแต่
แล้วหนู
วีนซะเลย
หนู
เราเป็นคนวีนไหมขี้วีนไหม
แล้วแต่ช่วงค่ะ แล้วแต่เรื่องด้วยค่ะบางที
เรื่องไหนที่ทำให้เราวีน
เรื่องไหนคือส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเวลาที่ทำงานเหนื่อยแล้วจะถ้าเกิดเวลาที่ทำงานเหนื่อยแล้วมีคนมายุ่งด้วยมากๆบางทีเราจะแบบเหวี่ยงเลย
ปีดรู้ตัวไหม
รู้ตัวค่ะแต่แบบคืออาจจะไม่ได้แบบไปโวยวายนะคะแต่ค่ะอาจจะแค่เหมือนไม่ได้เสวนาด้วยค่ะ
รำคาญไปเลยใช่ไหมรำคาญ
หลบไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
แต่ละคนก็จะ
ใช้วิธีหลบเอานะ
ใช่ค่ะ
อ่ะรู้ต่อว่าราศี
ขอแหวกแนวหน่อยนะ
ได้ครับราศีเมษสเตฟานี
ช่วงต้นปีใครจะคิดว่าราศีตนเองนั้นจะมีอารมณ์ที่วีนแบบสุดๆรับปีมังกรทองอย่างนี้ อยากรู้คำตอบช่วงหน้าฟันธง